โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงค่อนจะเช้าที่ผ่านมาครับก็ทำให้คนไทยของเราเฮลั่นอีกแล้วครับ กับการคว้าชัยชนะของเทนนิส นักกีฬาเทควันโดครับเอาชนะจีนไปได้ คว้าเหรียญทองแรกให้กับประเทศไทยในโอลิมปิกเกม 2024 ครับ ก็ทำเอาคู่ต่อสู้อย่างนักกีฬาจีน กัวชิงเนี่ยครับร้องไห้เลยครับ เสียใจครับที่ได้เหรียญเงินครับ แต่ถือว่าก็สุดยอดทั้งสองคนแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดและคอมเมนต์กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS อยู่กับช่องจ่า TNS 2ครับ นี่คือคลิปวินาทีนะครับที่เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ นักกีฬาเทควันโดไทยครับ รุ่น 49 กิโลกรัม เข้ารอบชิงชนะเลิศพบกับจีนครับ โอ้โห แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่สุดยอดนะครับ เป็นฉากที่คนไทยของเราปลาบปลื้มใจมากๆครับ ที่เอาชนะจีนได้ และคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองครับในโอลิมปิก 2024 ที่ปารีส นี่ถือว่าเป็นการคว้าเหรียญทอง 2 สมัยติดนะครับของเธอ หลังจากที่เอาชนะกัวชิงครับจากจีน สร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญโอลิมปิกได้ 3 สมัยสำหรับการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิก 2024 รุ่น 49 กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยแชมป์เก่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ พบกับคู่ปรับกัวชิงครับจากจีนที่เคยดวลกันในเอเชียนเกม 2024 มาแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับ แข่งกันไป 3 ยก เทนนิสชนะในยกแรกครับ จากนั้นกัวชิงก็ได้ไปในยกที่ 2 และเทนนิสมาเอาชนะได้ในยกที่ 3 เล่นกันได้อย่างสูสีสนุกมากๆนะครับ นอกจากนี้เทนนิสนั้นยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทย นักกีฬาไทยคนแรกนะครับที่สามารถคว้ารางวัลโอลิมปิกได้ถึง 3 สมัยติดต่อกันเริ่มจากการคว้าเหรียญทองแดงในโอลิมปิก 2016 ที่กรุงดิโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ต่อด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเหรียญทองครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดครับ คือโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกๆคนเลยนะครับคนไทยเกือบ70ล้านคนดับฝันคนจีนกว่า 1,400 ล้านคนเลยนะครับแต่ต้องยอมรับว่าทั้งนักกีฬาไทยของเรานั้นแล้วก็ กัวชิงของจีนนั้นก็ถือว่าสู้กันได้อย่างดุเดือดสูสีนะครับแล้วก็สนุกมากๆและนี่ก็เป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของเทนนิสแล้วนะครับก็รู้สึกว่าใจหายแต่ก็ดีใจที่ได้ทำได้สำเร็จปิดจ็อบทุกอย่างให้กับประเทศไทยแล้วอย่างสมบูรณ์แบบเธอก็ได้กล่าวไว้ในขณะที่โค้ชเชนะครับชัยชัยเชที่พาทีมเทควันโดไทยประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมมาตั้งแต่ในปี 2004 ที่เอเธอร์จนมาถึงวันนี้ครับที่ยังสามารถพาทีมเทควันโดไทยครับคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมได้ในฐานะคนไทยคนแรกโค้ชเทยอมรับว่าดีใจมากที่ได้เป็นคนไทยพานักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้อย่างเต็มภาคภูมิใจ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวจีนกันบ้างนะครับชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่นักกีฬาจีนอย่างกัวชิงครับแพ้ให้กับนักกีฬาเทควันโดไทยและได้เหรียญเงินไปครับ อย่างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับกัวชิงแม้ว่าจะแพ้ไทยแต่ต้องยอมรับว่านักกีฬาไทยคนนี้นั้นสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นสิ่งที่ดีมากที่เธอนั้นได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแต่น่าเสียดายที่แพ้ไทย มุมมองต่อมานะครับนี่คือการป้องกันแชมป์ของประเทศไทย สาวๆทั้งสองคนนั้นเล่นดีมาก มุมมองต่อมาครับ นี่คือการเผชิญหน้ากับนักกีฬาที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามเขาได้เหรียญโอลิมปิกในปี 2020 ที่โตเกียวมาแล้ว มุมมองต่อมานะครับทำไมคุณถึงได้คะแนนโดยที่ไม่ได้เตะคู่ต่อสู้จากประเทศไทยเลย มุมมองต่อมานะครับได้เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วถือว่าดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับชาวจีนคนนี้บอกว่ามันยากมากที่จะเอาชนะประเทศไทยได้แต่ขอแสดงความยินดีทั้งสองคนด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับเธอเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วแม้ว่าจะคว้าเหรียญเงินได้ก็ตามยอมรับว่าประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆมุมมองถัดมานะครับสุดยอดจริงๆทั้งสองคนเลยขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาของเราด้วยที่ได้เหรียญเงินแต่ในส่วนของเหรียญทองนั้นเธอคือพาณิภัคนักกีฬาเทควันโดไทยที่คว้าเหรียญทองเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศเธอเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ไทยที่ป้องกันเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกถึง2สมัยติดต่อกัน มุมมองต่อมานะครับนี่คือความก้าวหน้าของเธอแล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหรียญเงินก็เยี่ยมมากสำหรับกัวชิงเธอเก่งมากๆมุมมองต่อมานะครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่ชนะและได้อันดับหนึ่งและยินดีกับรองชนะเลิศอย่างกัวชิงนี่มันคุ้มค่าสำหรับการกล่าวถึงเด็กสองคนนี้เขากอดกันและจะเห็นภาพที่พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ในการแข่งขันที่ยุติธรรม พวกเขาทำการแข่งขันกีฬาได้อย่างดี และมีมิตรภาพที่ดีต่อกันด้วย และนี่เป็นครั้งที่2ของเธอจากประเทศไทยแล้ว ที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า น่าเสียดายมาก ถึงแม้ว่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้ว แต่ไม่สามารถคว้าทองได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่มีทางชนะอีกฝ่ายได้จริงๆ คู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งเกินไป เข้ามาจากประเทศไทย และประสบความสำเร็จมากๆ มุมมองต่อมานะครับ นี่มันน่าทึ่งจริงๆ ไม่มีใครได้เหรียญในรุ่น 49 กิโลกรัมของจีนมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ครั้งนี้มันเป็นก้าวครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า กัวชิงทำงานอย่างหนักมาก ภูมิใจในตัวคุณ และคุณคือความภาคภูมิใจของพวกเราทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยอมรับในชัยชนะของประเทศไทย นักกีฬาคนนี้รุ่นนี้เขาเก่งจริงๆ มุมมองต่อมานะครับ คนจีนคนนี้สงสัยนะครับ แล้วก็บอกถามว่า โค้ชไทยเป็นคนเกาหลีใช่ไหม ซึ่งโดยกำเนิดโดยสัญชาติเก่านะครับ ก็เป็นคนเกาหลีใต้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้แกเป็นคนไทยสัญชาติไทยแล้วนะครับสำหรับโค้ชเช มุมมองต่อมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรนะ คู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งเกินไป ได้เข้ารอบชิงก็เก่งมากแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันเป็นงานที่หนักมาก อันดับ2ในโอลิมปิกก็ถือว่าสุดยอดเช่นกัน นี่คือคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับ ที่เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในแอปพลิเคชันของเขานั่นแหละครับ หลังจากที่เทนนิสนะครับ นักกีฬาเทควันโดไทยเอาชนะกัวชิงจากจีนครับ คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ถือว่าเป็นการคว้าทอง2สมัยติดของเธอครับ ในส่วนของเหรียญทองแดงนะครับ ก็คือเลนาสตอยโควิชนะครับจากโครเอเชียกับโมบินาเนมัสเดครับจากอิหร่าน ส่วนการอัดฉีดของกองทัพพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ มีอยู่2แบบครับ ให้กับนักกีฬาได้เลือกนะครับสำหรับเหรียญทอง 12 ล้านบาทสำหรับแบ่งจ่ายครับ โดยจะแบ่งเป็นก้อนละ 50% และที่เหลืออีก 50% ครับจ่ายเป็นรายเดือนในเวลา 4 ปี หรือ 10 ล้านบาทสำหรับจ่ายครั้งเดียว ร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนอีก 1 ล้านบาทครับ ส่วนพาณิภัคนั้นกลายเป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์ของไทยนะครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกเกม 3 สมัย ริโอ 2016 ครับได้เหรียญทองแดง โตเกียว 2020 ได้เหรียญทอง และปารีส 2024 ได้เหรียญทองครับ เป็นการฉลองวันเกิดครบ 27 ปี วันที่ 8 สิงหาคมพอดีด้วยครับสำหรับตัวเทนนิสเองนะครับก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติแล้วในเส้นทางของเธอ สร้างความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ นอกจากโอลิมปิกเกมแล้ว ยังได้1แชมป์ยูทโอลิมปิกปี 2014 3 แชมป์กลางปีไฟนอล 9 แชมป์กลางปี 2 แชมป์โลก 2 แชมป์แกรนด์สแลม 2 แชมป์เอเชียนเกม 2 แชมป์เอเชีย 3 แชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลก ประสบการณ์ของเธอก็ไม่ได้อยู่ในระดับท้ายนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับสูงมากๆ และเกือบ 10 ปีนะครับ เธอได้เล่นในโอลิมปิก ได้เหรียญโอลิมปิกนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 ตอนนั้นได้เหรียญทองแดง และปี 2020 ก็ได้เหรียญทองที่โตเกียวครับ ส่วนปี 2024 ก็ล่าสุดได้เหรียญทองที่ปารีส เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หากใครมีข้อมูลหรือว่าอยากจะพูดคุยกันก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามแอดมินครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับกีฬาไทยในการแข่งขันทุกชนิด และก็ทุกรายการการแข่งขันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ